พิซซ่าทั้งหมดนี้เกือบจะยี่สิบถาดนะคะ อันนี้กับเนื้อนะคะ นี่เพปเปอโรนีแล้วก็ชีส สวัสดีค่ะพี่น้องคะ หลังจากไปเก็บลูกบลูเบอร์รี่ แล้วก็ตาเหลือกมาทำงานลืมนั่งเก็บไปเก็บมาเพิ่นลืมเวลาของสิมาเหตุงาน วันนี้มาดามอยู่ในครัวนะคะ ในครัวของมาดามก็จะใหญ่โตแบบนี้ละค่ะ ในครัวของโรงเรือน โรงเรือนเพิ่นว่าพี่น้องพูดแต่อยากอายคน โรงเรียนค่ะ หมุนให้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ เออมาดามมาทำงานตอนเย็นยังไม่มีนักเรียนนะคะ ที่เคยพูดให้ฟังแต่ว่า ทางโรงเรียนของเราเนี่ยเวลาช่วงซัมเมอร์ไม่มีนักเรียนอยู่ เราจะเปิดเป็น โรงแรม ให้คนพักในราคาถูกค่ะ ก็เป็นรายได้เข้าทางโรงเรียนของเรานะคะ มาดามก็จะมาทำมาอบพิซซ่าให้กับลูกค้าค่ะ พิซซ่าทั้งหมดนี้เกือบจะยี่สิบถาดนะคะ อันนี้กับเนื้อนะคะ นี่เพปเปอโรนีแล้วก็ชีสนะคะเราก็รอให้มันทำงานค่ะ ชุบ เรียบร้อยค่ะ เข้าเข้าเตาอบหมดแล้วทั้งสองเตานะคะ พิซซ่าของเรา อยู่ในเตาอบเรียบร้อยค่ะ เราจะมาเช็คพิซซ่าของเราว่ามันดูสุกแล้วหรือยังนะคะอีกแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้คงจะสุกแล้ว พิซซ่าค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ปานหาลงพิซซ่าข่อยเกียบหมดตลอดในลูกค้า หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ พิซซ่าเก็บอ่ายี่สิบถาด หมดภายในพริบตา ปานหาลงอโลดพี่น้อง เก็บตัวบัดนี้เฮา เราจะดูเครื่องล้างจานว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาสามนาทีค่ะ เลื่อนออกมาแล้วก็เอาเข้าที่จบค่ะ ถึงจุดสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พิซซ่ายี่สิบถาดเหลืออยู่หาตอนค่ะ แต่มันตอนใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะครัวที่มาดามทำงาน งานในครัวก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทำอาหารให้ นักเรียนให้ แขกผู้มาเยี่ยมเยือนกินเสร็จแล้วเราก็เก็บกวาดล้างเป็นเรื่องปกติของงานในครัวค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็เอามาให้ดูที่ทำงานแล้วก็การทำงานของมาดามนะคะ สวัสดีค่ะ